โอเคครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Point Blank นะครับ หรือที่เรียกกันว่า PB นั่นแหละ ซึ่งผมบอกเลยว่าผมไม่ได้เล่นเกมนี้มานานมากครับแล้วไม่รู้ทำไมนะ อยู่ๆก็คิดถึงเกมนี้ขึ้นมานะ อยากจะกลับมาเล่นดู ก็ <laughs> ตัวแบบ โอ้โห ดูของผมก่อนเลย คือของแบบแทบไม่มีอะฮะ ผมน่าจะไม่ได้เล่น PB เนี่ยมาแบบ โอ้โห น่าจะเป็น 3-4 ปีได้เลยนะ นานมาก ซึ่งตอนที่เขาให้โอนย้าย ID เนี่ย ตอนนั้นผมก็โอนย้ายมาเก็บไว้นะ แล้วก็ช่วงนั้นก็ไม่ได้เล่นเลยได้เล่นแต่น่าจะได้เล่นน้อยมากเลย เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นแบบเนี่ย ผมจะเล่นตัวอ้วนเลยนะ แล้วก็ปืนอักธรรมดาเลย ผมอยากรู้ว่าผมจะยังสู้คนอื่นไหวไหมนะ ขอไปดูที่ฉายาก่อน ฉายา ผมใส่อะไรไว้เนี่ย ซึ่งผมจะเล่นอักใช่ไหม ก็น่าจะต้องใส่คุมนะ ผมไม่จำไม่ได้ว่าเขาเรียกกันว่าอะไรนะไอฉายาเนี่ย ผมใส่คุมสีเลยแล้วกันนะ ผมจะเน้นยิงหัวแล้วกันในระยะไกลๆนะ ก็ไม่เน้นแรงมาก แล้วก็ใส่เบเล่นะครับเพื่อความเท่นะ นี่ เมื่อก่อนนี่คือผมแบบโห คนที่ใส่เบเล่ผมว่ามันเท่มาก เดี๋ยวเจอห้องพอดีเลย มาเดี๋ยวเราลองเล่นห้องนี้กันเลยดีกว่า โอ้โห โคตรคิดถึงอะคิดถึงบรรยากาศมากครับ พูดตรงๆ เกมในวัยเด็กของผม ผมเชื่อว่าเกม PB เนี่ยเป็นเกมในวัยเด็กของใครหลายๆคนเลยนะ อันนี้คือห้องคนมันยังไม่ค่อยเยอะนะ อุ้ย เฮ้ย ไม่ตาย เฮ้ย ไม่ตายอ่ะ เฮ้ย ไม่ตาย เดี๋ยวอย่าเพิ่งโอ้โห ไม่ตายเฉยเลย อ๋อ แต่รู้สึกว่ามันมีที่ปั๊มเลือดด้วย เขาน่าจะปั๊มเลือดนะเมื่อกี้ โห น่าเลย คือผมคิดว่าเขาจะตายไง ก็เลยแบบไม่ได้ อุ้ย โอ้โห ยิงไม่โดน เดี๋ยวอ๋อ อันนี้เปลี่ยนเป้า ผมเปลี่ยนเป็นเป้าอย่างนี้แล้วนะ ผมถนัด อุ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ตอนนี้เหมือนหลายๆคนก็เริ่มเปลี่ยนปืนแล้วป่ะ เมื่อก่อนก็จะมีแค่แบบอะไรอ่ะ ก็จะมีแค่อาร์คแล้วก็ชีตนะที่เล่นอ่ะ เดี๋ยวนี้มีหลายปืนแล้วที่คนนิยมเล่นกันนะ เท่าที่ผมสังเกตนะ โอ้โห สายมา ถ้าผมอาจเล่นกากแบบ <laughs> ไม่ถูกใจใครที่ขอโทษด้วยผมไม่ได้เล่นนานมาก PB คือมันยิงตายกันค่อนข้างยากเลยนะ แล้วเขามีเลือด โอ้โหซอง ตาย ขอหยิบปืนคนอื่นเล่นหน่อยนะ ปืนตัวเองไม่ไหวอะ <laughs> กระสุนน้อยเกิน โอ้โห สไน ได้อยู่ โอ้โห สไนอีกแล้ว แต่จะว่าไป PB เนี่ยเขาก็ปรับปรุงด่านหลายด่านเหมือนกันนะ ที่ผมสังเกตเนี่ย โอ้โห ผมยิงไม่โดนนะเมื่อกี้ เอือตาย ได้ตัวนึง โอ้ยโดนเกือบตายอ่ะลูกซอง อุ้ยโอ้โห ผมถนัดเล่นอักมากกว่าถนัดแบบสโคปนี้มากกว่า โอ้ยจะกดซีนั่งอยู่แล้ว ผมอยู่มุมนี้ดีกว่าไม่กล้าบวกเยอะ เฮ้ยไม่ตายเลยอะ เฮ้ยไม่ตายจริงดิ โอ้แต่เพื่อนเราเก็บได้แต่ผมยิงไม่ตายเลยอะ อยู่ข้างในเหรอ โอ้โหจะกดซีนั่งอีกแล้วเนี่ย มาเดี๋ยวตอนนี้เล่นสไนกันบ้างดีกว่านะไม่ได้เล่นนาน เอ๊ะ เฮ้ยปืนแรงเหมือนกันนะเนี่ย เก็บเสียงด้วย อ้าว โอ้โหไม่ตายด้วย โอ้ยเกือบจะหล่อยเขาได้แล้ว หันมายิงกระบาลอีก เฮ้ยเขามีเริ่มมี โอ้โห ธนูคือผมกลับมาเล่นเนี่ยผมเห็นปืนใหม่ๆของใหม่ๆเนี่ยเพียบเลยนะ อยู่ด้านล่าง โอ้ถ้ามีสับไวผมน่าจะเล่นง่ายกว่านี้นะ เชี่ยระเบิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าดิอย่าดิอย่าพกสิเพื่อน โอ้ย ไม่โดนว่ะ เฮ้ย headshot เอ้ยไม่ตายอ่ะ เขาเลือด132เหรอ ผม ไอ้ปืน M200 เนี่ยรู้สึกว่าเลือด132ไม่ตายนะแต่ถ้าโดนช่วงอกเนี่ยน่าจะตายไม่มั่นใจเหมือนกัน ผมเข้าไปอยู่ฐานเขาดีกว่า โอ้โห แรงเหมือนกันนะพูดถึง M200 เนี่ย อุ้ยโอ้โหระเบิด2คนเลยเหรอ โอ้ยโหดเกิน โนสโคปโดนด้วย อ้าว <laughs> โดนมีดอีก นี่ เพื่อนดูขวาด้วยนะเพื่อน เอ้ยเอาวะ มีตัวฉลับ เฮ้ยมี Barrett นี่หว่าผมลืมไปเลยเก็บ Barrett จากเพื่อนก็ได้เนี่ย ไหนไหนขอหน่อยดิเออเปิดอะไรเนี่ย เอา Barrett มาโอ้เหลือ2นัดจะเลยละ เฮ้ย2นัดก็ได้อยู่ เอาปืนเดิมมาเอ้าปืนหาย เฮ้ย ปืนหายทุกคน <laughs> เราเก็บจากเพื่อนเรา ต้องให้เพื่อนตายนะ อย่าโอ้โห โหจะว่าไป Barrett นี่มันก็ดีไหมนะ เอามาเอา Barrett เออนั่นแหละ Barrett นี้คือเป็น Barrett ถาวรนะโคตรเท่เลย ผมเห็นเขาเอามาขายนะโค้ดที่งานเกมใช่ไหม โอ้โหเขาอยู่ด้านบนใช่ไหม โอ้โหพอมี Barrett แล้วแบบเล่นง่ายขึ้นเยอะเลย คือผมไม่ต้องสับไง ดูดิคือยิงเอายิงเอาเลยนะ โอ้โหตายเลย